มิลลิ
มิลลิอ่ะ
ดนุภา ที่ตอนนี้มันเป็นประเด็นเนาะที่เขาทวิตข้อความไป
เมื่อวานที่เรานำเสนอข่าวไปไงมีแฮชแท็กแบนมิลลิขึ้นมา
ค่ะ
เพราะว่าสาวมิลลิเนี่ยมีการเหมือนวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของเหตุกราดยิงที่หนองบัวลำพู
อืม ใช่แล้วข้อความที่เธอโพสต์เนี่ยมันเหมือนไปไปแบบจุดประเด็นขึ้นมา โดยข้อความฉันขออ่านนิดนึง
ค่ะ
ข้อความที่ว่าไปก็ไปเป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิดแน่
อืม พอมีคำพูดนี้คนนี้ออกไป หลายคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่า วิจารณ์ถึงใคร แล้วแบบคือคิดถึงใจผู้ที่แบบสูญเสียบ้างไหมอะไรยังไงใช่ไหมคะ
คือต้องบอกก่อนว่าคนเขาก็ตีความไปหลายแบบเนาะอืม
อ๋อค่ะ
ทีนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Twitter ส่วนตัวพร้อมกับชี้แจงประเด็นดังกล่าวว่าจากกรณีที่ทวิตข้อความออกไปเนี่ยทำให้หลายคนรู้สึกเสียใจไม่พอใจหนูขอน้อมรับผิดในครั้งนี้
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเธอมีสปิริตพอสมควรเลยใช่แล้วเธอก็บอกอีกนะว่าการที่เธอโพสต์เนี่ยมันเกิดจากอารมณ์และความไม่รอบคอบในการใช้คำพูดทำให้เกิดผลกระทบต่อจิตใจและขอโทษทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาณที่นี้ด้วย
อืม ค่ะ
อืม
ก็คือยอมรับแหละ ก็คืออาจจะไม่รอบคอบในเรื่องของการใช้คำพูดนิดนึงใช่ไหมคะเธอบอกแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะเหมือนกับว่ามันเป็นอารมณ์แบบอินเนาะเป็นคุณคุณอินไหมล่ะกับเหตุการณ์นี้
คือตอนนั้นน่ะเราก็รู้สึกสะเทือนใจมากนะ
ใช
บางทีเราอาจจะแบบทวิตข้อความอะไรไป
่
เพราะว่าเรารู้สึกณตอนนั้นไง แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ตรวจเช็คให้รอบคอบว่ามันจะส่งผลกระทบต่อใครหรือเปล่า
ใช่ค่ะทีนี้เธอก็ยังบอกอีกนะเธอเข้าใจแหละว่าทุกฝ่ายเนี่ยพยายามจะช่วยเหลือและเยียวยาผู้สูญเสียด้วยกันทั้งนั้นทีนี้ก็ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมเพื่อเสริมในสิ่งที่เธออยากจะสื่อบ้างว่าเธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของวิธีการจัดการพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเธอคิดว่าควรจะมีการปิดกั้นในพื้นที่จุดเกิดเหตุให้ชัดเจนไม่ควรไปรบกวนพื้นที่ดังกล่าวและเกรงว่าจะมีผลกระทบต่อหลักฐานของคดีด้วยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือกังวลเรื่องความแบบว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอืมทีนี้ในส่วนของเรื่องเอ่อผู้สูญเสียเนาะเธอก็รู้สึกว่าห่วงจิตใจของผู้ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปทำให้เกิดและก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดและถูกนำไปตีความคลาดเคลื่อนในสิ่งที่เธอต้องการจะสื่อค่ะอืม
ค่ะ เพราะว่าก็เธอก็บอกอีกนะคะว่าเกิดจากการที่พิมพ์ยังไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่รอบคอบ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะปรับปรุงตัวนะ แล้วก็จะใช้คำพูดให้เหมาะสมต่อไปนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
เอาเป็นว่าสาวมิลลิเนี่ยก็คือออกมาขอโทษแล้ว
ค่ะ
คือเข้าใจว่าอาจจะคือณตอนนั้นน่ะแบบเหมือนแบบอาจจะมีความรู้สึกอารมณ์ร่วมกับข่าวอะไรเงี้ย ก็เลยแบบคอมเมนต์ออกไปนะคะสุดท้ายมันก็เลยไปจุดประเด็นขึ้นมาเพราะว่าคนเนี่ยเอาไปตีความหลากหลาย
อืมใช่ ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเธอก็ออกมาขอโทษเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม